ตอนนี้เรามาชมกับ โตโยต้า เวนจูรี่ นะครับ นะฮะ อันนี้ตะเข็บนะครับ ตะเข็บหลังคา รอยอาร์คเดิมนะครับ อาร์คเดิมโรงงาน แล้วก็รอยอาร์ครางน้ำ เห็นไหมครับหน้ารอยอาร์ครางน้ำ นี้รอยหัวน็อตนะครับ ยังไม่เคยถอดนะฮะ ก็ตะเข็บ ตะเข็บที่ประตูนะฮะ ประตูตัวรถ นี่ก็เดิมๆนะครับ ไม่มีคว่ำไม่มีเลยอันนี้รอยอาร์ครางน้ำ ราง รางน้ำหลังคานะครับ ต่อไปเราจะมาดูรอยอาร์คที่ท้ายรถนะครับ รอยอาร์คดูว่าถ้ามันยังอยู่ก็นี่ครับ นี่แนวกาวเดิมรอยอาร์คเดิมนะครับ ด้านขวานะอันนี้ด้านซ้าย ด้านซ้ายนะครับ เดิมนะครับ แล้วก็รอยอาร์คที่ประตูด้านซ้ายนะครับ นะฮะ รอยอาร์คอยู่ครบนะครับ มีรอยอาร์ครางน้ำหลังคา รางน้ำหลังคาตัวนี้นะครับ อืม ยาวมาถึงด้านหลังเลยครับ รอยอาร์คเดิม อันนี้ภายในรถ ก็มาดูรอยอาร์คประตู เรื่องโครงสร้างนะครับ ประตูของด้านซ้ายนะฮะ นี่นะฮะ อาร์คเดิมครับ หัวน็อตเดิมครับไม่เคยถอดหัวน็อตแก้มด้านหน้าซ้าย อันนี้รอยอาร์ครางน้ำ รางน้ำครับ รางน้ำหลังคาไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตกถนนนะครับ นะ ต่อไปเรามาดูทางห้อง ห้องด้านหน้านะครับ นะฮะน็อตน็อตแก้มเดิมน็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยถอดนะฮะ มีเลขตัวถังรถนะครับเลขตัวถังรถยนต์ตรงนี้ สีภายในห้องเครื่องก็ต้องเป็นสีกันความร้อนนะครับไม่ใช่สีลูไซส์ นะฮะ นี่คือเดิมๆจากของมัน นะฮะ นี่ก็ปูปูทับมานะครับหญ้าหญ้าเทียมปูทับมา พรมเดิมอยู่นะครับ ปูทับ แทนพรมนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์ภายในรถนะฮะ อันนี้เป็นเบาะ เบาะเดิมๆจากโรงงานนะครับ ถ้าเราจะปรับ ปรับพับแบบนี้นะครับ ปรับพับขึ้นเราก็กดแค่ตรงนี้ ปรับพับเก็บเบาะ แล้วก็มีโยกตรงนี้ พับขึ้นไปนะครับก็จะมี สายรัด เก็บเบาะ พับเก็บเบาะเผื่อวางสัมภาระนะฮะ คันนี้สวยมากครับภายในสดเดิม นะเหลือแค่ทำความสะอาดอีกนิดหน่อย แต่ อึ๊บ ท้ายรถนะครับ จะดูห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่อง มีแผ่นเพจนะครับแผ่นเพจ เพจเดิมโรงงาน ห้องเครื่องนะฮะ นี่เป็นเครื่องเบนซิน สองจุดเจ็ด เกียร์ออโต้นะครับ แอร์แบ็กคู่ครับ